นี่พอดีลูกค้ากำลังมาพอดีก่อนกำลังสิถ่ายคลิป
มีทองอยู่
พอดีพอดีเพจสิสีเครียดลูกค้าจังไดบ้าง
เดี๋ยวเราอยู่แบบนึงเนี่ย
เอาเลยพ่อเอาเลย คอยสิร้อยท้ายเจ้านี่แหละ
เอาจับเบิ้งว่าทองไปจะพาเบิ้งสิท้ายอยู่
ก็ยังว่า
ฮะ
นี่จักพี่น้องเอา
เอาเอาง้อม่านดีกว่านะเนาะบอกว่าง้อม่านดีกว่าเนาะแต่ว่าง้อทองมันก็มีทองตัวตัวอะไรอยู่นี่
แม่นสงกรานต์แล้ว ฟังเราบอกแล้วสิบอกจังได
เออ
อืมเป็นบ่เราบอกโน้หัวหม่วนเอาไว้เพชร
เออ อยู่นี่ถามว่าทองน่ารับประกัน จ่ายค่าเลี้ยงหนึ่งหมื่นบาท
ปิดไม้แล้วพอดีพี่น้องครับลูกค้ามาเราไปใส่เดี๋ยวบุ
ถามว่าทอง
หัวหลายเด้อครับเด้อนี่แหละเพิ่นเบิ่งจาก
นี่นะตัวหนึ่ง
YouTube อะเพิ่นมี
นี่เบิ้งตัวนี้เด้อตัวหนึ่งเด้อ
อ่าเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นก็จังมาหาเบิ่งงัวพี่น้อง
ใส่ได้ไง อืมสี่สิบห้า
งัวหลายแต่ก็งัวหลักพันก็มีแต่ดีงัวถูกพี่น้อง งัวท้องอ่างัวแม่ลูกหมื่นกว่าบาทนี่หลาย คลิปว่าหั่นนี่แม่ลูกแม่ลูกหมื่นกว่าบาทหลายอยู่เด้ เดี๋ยวให้เราอยู่กับลูกค้าทางพุ่นล่ะผมสิพาย่างเบิ่งงัวทางนี้
หน้านี่งวทองมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่มีอยู่หกตัว
เบิ่งเราเคลียร์ลูกค้าเด้อผมสิจอบเบิ่ง
เอามาครับมาเบิ่งผมจะบอกอันนี้ราคาบอกราคาขายเลยนะเด้อ
เอ้
บอบอห้องว่าไปมันถือคักแล้วนะ
ฟังฟังเราเว้าเด้อพี่น้อง
อ่าหมื่นหกพันห้าร้อย
จะได้หมื่นหกห้าร้อยวะ
อ่าท้องห้าเดือน
เบิ่งเราเคลียร์ลูกค้า
ราคาขายเลยหมื่น
บอกอยู่แต่ว่าผู้ผมมาท่านต่อ
อันนี้บ่บ่บ่ เออบ่บ่ให้บ่ให้ต่อแล้วนะเด้อเพราะว่ามันมันถือคักแล้ว
บาทเดียวก็ไม่ต่อ
อืม
เอาขึ้นหลุมรอก็อยู่ในโทรศัพท์
หัวท้องบ่น่ะ
มันก็รอขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
เพิ่นย่องเพิ่นย่องมักย่องเด้เนาะเออสิรอสิจอบเบิ่งเราพี่น้อง
เออรอขึ้น <laughs> รอมาตั้งแล้ว นี่นะหมื่นหกพันห้าร้อยเด้อ
ท้องบ่พ่อ
ท่องครับ
ท้องอ๋อเออ
อันนี้ก็ท่องครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อยราคาขายเลยนะนี่
เท่าใดตัวนี้ ตัวนี้มันเก้าห้าร้อย
ครับหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หัวท้องหมดหมดน่ะเห็นบ่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ อืมท่อง
หัวท้องหมื่นกว่าบาทบักหลาย
อ่าสองตัวนี้อยู่ประมาณประมาณตัวละสามเดือนครับนี่ ครับ
ลูกค้า
เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ก็สี่ห้าเดือน
เบิ่ง
คือพญายในหอยอยู่ละบ้านมาไหวเด้อ
เบิ่งวิธีขาย
อันนี้
เราบ่ทันออกอยู่
อันนี้ถ้าหน้าเอาไปปุ๊บถ้าตรวจไปปุ๊บตรวจทองบ่ทองผมจ่ายค่าเลี้ยงหนึ่งหมื่นบาท
คนหลายพี่น้องอยู่ทางนั้น นี่เด้
ให้ขายกินเลยง่วงเงินไปขึ้น
งัวถืองัวแพงคนก็หาซื้อคือเก่ากับคันผู้สิเลี้ยงพี่น้อง
ให้ง่วฟรี เอาหันรับประกันให้ยังสั่นเลยวันนี้มาเบิ่งพี่หน้ามามา
แต่ที่ย่างน้ำไปเบิ่งเรา
นี่ มามามา
เออย่างน้ำไทยไฟเพชรนี่แหละ
นี่ครับ ตัวนี้งามครับครับนี่ นี่สองอ่านี่สองหมื่นห้าราคาขายเลยครับ
หัวท้องบ่
ตัวไหนตัวขาวๆสิ
ตัวขาวๆสองหมื่นห้าบ่รู้ว่าท้องบ่ท้อง
นี่ครับ ตัวหนึ่ง เอาซะ
ท้อง
คือว่ามั่วมาสลับกัน นี่ครับทองตัวหนึ่งงามๆนี่
อืม
นี่
นี่แหละบรรยากาศพี่น้องหัวหลายเด้อ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยหมื่นเก้าพันห้าร้อยหมื่นเก้าพันห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งอีก
สองหมื่นสาม
หมู่หมู่ในคอกก็หลายเด้พี่น้อง
ตัวนี้หัวหลุนธรรมชาติ
นี่บ่แม่นเอาออกมาถ่ายหมดนี่หัวยังหลายหลายพี่
เอาตัวนี้ไปไว้ตัวพุ่นที่มาสลับกันเห็นงูทองงูมาทอง
เดี๋ยวสิรอให้เบิ่งนะครับเนาะ
งูไตหาเห็นมาเป็นเศร้าปีละ
กันหลายคนช่วงนี้ก็ น่าซื้อสำหรับผู้ที่ซื้อไปเลี้ยงครับ แต่ว่าผู้ขายนี่ก็จะขึ้นหนักจักหน่อยผู้เลี้ยงนี่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยราคาขายเลยน่ะ หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
จอบเบิ่งแล้ว
ส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโล
ถ้าถ้าฮอดหมื่นเศร้าบ่เหลือยักเทียน่ะถ้าหมื่นถ้างวดทองรอดรอดสองนี่ บ่เหลือเปิดยุที่เปิด
เบิ่งวิธีการเว้าวิธีการคุยกันต่อรองเอาเด้อครับเด้อ
แย่งกันเลย ขายแบบเพราะว่า
ตอนยากต่อง่ายส่ำใดเบิ่งเอา
ท้องสองท้องสองเบิดครับ
ชาโลเล่บ่ทอง
บ่ท่านกล้ารับครับมันมันหอดสองเดือนครึ่งบ่คือชาวบ้านเด้ ชาวบ้านนี่ว่าถ้าทับท้อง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 เออมันบ่คือกัน
ฟังแล้วบ่
สองเท่าเลยสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ชาโลเล่หลาย
หมื่นเก้าพันห้าร้อย ท้องประมาณสามเดือน
บ่มีใบบ่
ทับโตครับไปเบิ่งพอพัน ไอ้เบิ่งหน้าอย่าอย่าไปมักทับหลอดเด้อพ่อใหญ่ที่บอกเจ้าเห็นแค่หลอดก็พลาสติกอันนี้ข่อยเห็นโต
พอพันอยู่ในฟาร์ม
แมนครับไปไล่เบิ่งก็ได้โตเป็นแสนนะ
มีใบบ่ค่ะนี่ฮึเฮาจั่งใด
งัวทางผู้ทางหลาย
กระใบรับประกันเนี่ย เขาออกใบรับประกันขาทกขาถอนดูกสวงสุดหางดอกหางดางยกเว้นแฉวเทิง
พุ่นงัวแม่ลูกอยู่ทางพุ่นเด้อพี่น้อง
ตามคลิปเลย
แมนครับเจ้าไปหอดปุ๊บเจ้าได้เงินหมื่นตรวจทองเลย
งัวเล่
บ่ทองเด้พ่อใหญ่เพชรว่าซั่นข่อยก็ขึ้นเงินให้เจ้าเอางัวไปขายกินเลย
นี่นี่ตรวจบ่ได้ติ
ตรวจได้ครับผมตรวจแล้วนี่ผมรับประกันให้แล้ว ถ้าเจ้าว่ามันบ่เสื้อข่อยมูนว่าเจ้าบ่เสื้อข่อยว่าไปเออ
ดูบรรยากาศ
ก็ให้ก็ให้ถามนี่เด้อบ่รู้เรื่องเนี่ย
ครับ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  เอามาพี่มาบัดนี้เบิ่งครับ ครับ
สิพาไปเบิ่งตัวใดอีก
เอา อ่าหนุ่มสอบพี่ว่าเบิ่งในของมามา เอาเบิ่งในของมา
เราสิพาไปเบิ่งในคอก
นายยันพามันเบิ่งสองตัวนี่นะเด้อ สองหมื่นเก้า มาหน้ามามามาพี่มาเบิ่งยักษ์ไงข้าง
ตามไปดู
แต่ว่าอยู่เรือนนั่นมันโตที่
ในพี่ อืม
อยู่ว่าอยากได้อยากได้
รอดไปแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งหมูในคอกมีจังไดแน่พี่น้อง ตามไปดู
พี่หน้ามา
เออไปพอสิจอบเบิ่งเงินพระเพชรซื้อดอกทั้งนี้
เฮ้ยไล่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  ท้องครับท้อง
ลุกลุก
บอออกทายม้วนนี่ข้าวเดียวก็มีคนมาเอาพวกนี้ตัวนี้ประมาณสี่เดือนสี่ห้าเดือนเฮ้ย
ท่านนี่ก็หลายอยู่ดิ ปวดเห็นบ่เราเคี้ยหัวปวดได้ลุกได้ลุกพอ เออ
อันนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้
อืม
สองหมื่นเก้าห้าร้อยหัวทอง ตัวใหญ่หมูนี่หมูใหญ่ๆในของหมูทองเลยพี่น้อง
อืม อืมครับ อืมอันนั้นสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยอันนี้สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยลื่นกันอยู่
สามหมื่นหนึ่ง
ลื่นสี
คือตัวต่อกันคือ
อันนั้นได้สีครับขอซื้อสีจังหน่อยนะเออพิษสี
งัวหลายอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง
อืม เท้ายังสี่ไปเลี้ยงคุ้มครับ
บ่ได้เอาออกไปหมดซื่อๆเด้ หลายหลาย เต็มอยู่มาเรียกเอา พุ่นคอกนี่ พี่คอกหนึ่งทางนี่ครับเอาย่างเบิ่งซื่อๆดอก
ใช่ครับลูกตัวนี้ลูกตัวที่สามในท้องครับ แมนครับบ่มีพลาด <coughs> นี่ตัวนี้ลูกตัวที่สองในท้องนี่กันเดียวครับเพราะถ้าแมวก็เบิ่งว่ากันเดียวงัวเขาดอเสือนั่นมีสองกัน
นี่แหละ อ่ะเบิ่งวิธีการ
เออ
ขายงัวพญเพชรเด้อพี่น้องเด้อ
แมน เขาเลี้ยงงัวสูงสุดได้สิบเจ็ดตัวหนึ่งลูกมัน
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องอยู่อำเภอวาปีปทุมมหาสารคามครับ
เข้ามือใหม่เข้ากับ
มือไม่เอางัวทองครับก็แม่ลูก มันจะตัดปัญหาไปเลย
เอาสิ
ครับ
ให้มันออกลูกก็จะเอามาจ่ายเราอีกเครื่องหนึ่งห้อง
โอ้ยเอา
เยี่ยมอ่ะ
เบิดปัญญาเอาเอาแค่ว่าเอาทำนี่ถ้าเอาเอาเอาแค่ว่าถ้าบ่ทองก็ขึ้นเงินให้เจ้าง้อไปขายกินซะไปเอาทำนี่ซะพ่อไว้กล้ารับประกันคือข่อยดอก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้า
ส่งฟรีร้อยโล
เอารุ่นซุ่มนี่ไปรอบกันเลย
อ่ะนี่นะครับก็ให้เบิ่งบรรยากาศแค่นี้เนาะ เออ จังได๋ก็จบไว้แค่นี้กันครับอ่ะเมื่อไหร่ก็ได้พี่น้องอยากได้งัวจากพญเพชร